สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า tier list ของ map Anime Ranger X นะครับตอนนี้จะจัด tier list กันสักนิดนึงก่อนที่เกมจะอัปเดตนะครับ คาดว่าเกมอัปเดตน่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ก็อาจจะเป็นช่วง weekend หรือเปล่านะครับอาพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรพวกนั้นเนาะเดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะอัปเดตตอนไหน ใน patch หน้าก็จะมีเป็นคาเนกิกับชาโดเข้ามานั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันตอนนี้อยู่ว่าเอ่อตัวไหน meta บ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ว่าคืออะไรวะเออช่างมันนะครับ <laughs> แม่เริ่มงงๆแล้วโทษทีนะครับ จริงๆ คลิปนี้อัดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันยาวเกินนะครับมันก็เราจะมาย่อกันนะอันนี้เป็นฉบับย่อนะครับ ฉบับเต็มก็เอ่อถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่เพราะว่าคลิปนั้นล่อยาวมากนะ เพราะว่าเราพูดถึงเกียร์ที่เหมาะกับมันด้วย trait ที่เหมาะกับมันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นฉบับย่อนี่ ส่วนฉบับเต็มก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเอ่อหลายๆตัวละครมันมีการคลาดเคลื่อนในอนาคตแน่นอนนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปเจาะจงลงลึกเลยดีกว่านะครับรอสักสองสามอัปเดตค่อยว่ากันเนาะ อ่ะก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวที่มันเก่ง แล้วก็ตัวที่มันกากนะครับ แล้วก็ตัวที่มันเอ่อพอจะเล่นได้นะเอออย่างที่บอกนะครับ มาดูในส่วนของ tier list ที่เราจัดมาก่อนนะครับ เอ๊ะ support เหมือนเราลืมไปตัวนึงหรือเปล่าอ่ะช่างมันนะครับสำหรับ สองตัว support นี้นะครับ ก็จะเป็นโยชิโนะกับบันนี่เกิลนั่นเองเนาะเออนี่เลยนะครับสองตัวนี้ก็เป็นตัว sup ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนเอ่อสองความสามารถมันต่างกันตรงที่บันนี่เกิลเนี่ย heal ได้นะครับ ส่วนโยชิโนะเราเนี่ยเป็นตัว freeze มอนนั่นเองเนาะเวลามัน skill ก็จะสามารถแช่แข็งมอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าโดนนะครับห้าวินาทีนะ ก็คือแช่แข็งไปเลยนะครับก็จะขัดพวก skill มอนได้นะครับทำให้เรามีเวลาตีมันฟรีมากขึ้นนั่นเองเนาะส่วนบันนี่เกิลเนี่ยเป็นตัว heal นะครับ เวลามันใช้ skill มันจะ heal ตาม base เลือดของ unit เรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อันนี้ทุกเวลาที่มัน skill นะ แปลว่า สองตัวนี้เนี่ยเหมาะกับ duplicate นะครับ แล้วก็หา ability cooldown ให้มันเยอะๆนั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระยะดีระยะไกลยิ่งดีเนาะโอเคนะครับไปไปแล้ว สองตัวนะครับ ก็คือ support เนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่ไม่ใช่ mythic กันก่อนนะครับ แล้วก็ newbie คือผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เพิ่งกลับมาเล่นอ่าหรือว่าเอ้ยไม่กลับมาเล่นสิ เพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็คือผู้เล่นใหม่แล้วแหละตัวไหนเหมาะกันบ้างนะครับ มาดูกันที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวที่ระดับระดับน้อยสุดหรือเปล่านะครับ ก็คือเจ้าโกคูเนาะโกคูร่างอีโวเนี่ยเป็นตัว ดี พี เอส ที่เหมาะกับมือใหม่นะครับ เล่นง่ายด้วยนะ แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วตัว meta น่าจะดีกว่านั่นเองเอ่อเผื่อใครงงกับ Good Run กับ Meta Run นะครับ Meta Run นี่สายเร็วนะครับอ่ะทั้งวิ่งเร็วอาจจะตีไกลด้วยนะครับแล้วก็ทั้งวิ่งเร็วตีไกลเลยนะครับ ก็อย่าง S เนาะเอ่อ S มาอาคีนี่คือแทบจะ must have เลยนะ ถ้ามีไว้ยิ่งดีนะครับ ในอนาคตก็เอ่อมันเป็นธาตุไฟนะครับในอนาคตก็อาจจะมีเป็นพวกบอสไม้มาก็ได้นั่นเองเนาะเออเอ่อส่วนตัวคิดว่า patch หน้าเนี่ยเป็นคาเนกิกับ Shadow นะครับ Shadow น่าจะเป็น Moon ไม่ก็ Dark เนาะตัว Sun น่าจะได้เล่นนะครับโอเคก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นเรามาจะดูตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะมาดูกันที่ตัวที่ยังไม่ อีโวกันบ้างนะครับเออเมื่อกี้เราพูดถึงตัว อีโวไปแล้วก็คือเจ้าโกคูเนาะโอคารุนนะครับเหมาะกับมือใหม่นะครับเนื่องจากว่ามันสามารถ อีโวเอาไปเป็นเจ้าโอคารุนร่าง อีโวได้นั่นเองเนาะเจ้าโอคารุนร่าง อีโวเนี่ยเป็น good run นะครับอ่ะแทบจะ meta เลยแต่ส่วนตัวให้ good run ละกันนะครับเพราะว่ามีเซเบอร์กับนารูโตะร่าง rare อยู่นั่นเองเนาะ แม่ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับแต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะอย่างที่บอกไปนะครับ อ่ะยูไอเจ้าชิโนบุนะครับอ่ะจำชื่อผิดขออภัยเนาะชิโนบุเนี่ยเป็นเหมาะกับมือใหม่เหมือนกันนะแต่ว่าส่วนตัวให้เป็น good ดี พี เอส ละกันนะครับ damage โอเคถึงจะตีใกล้ไปนิดนึงถ้าเราไม่อัปเกรดนะอัปเกรดแล้วก็จะพอตีไกลขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเนาะอ่า trait ที่เหมาะกับมันอย่างที่บอกไปพวกนี้เหมาะกับ duplicate หมดเลยนะครับหรือใครจะเล่นเป็นสอง ศูนย์จุดหนึ่งก็ได้แต่คิดว่าถ้าจะหา trait จริงไปหาพวก mythic กับตัวรับน่าจะดีกว่าเนาะไปหาตัว meta น่าจะดีกว่านั่นเองอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะมูเมงไรเดอร์นะครับ newbie ไปเลยนะครับจริงๆจะให้เป็นเอ่อพอจะเป็นไอ้สามช่องนี้ได้แต่ส่วนตัวให้มือใหม่แล้วกันเนาะเออถ้าถามเรียงลำดับเรื่องของผู้เล่นใหม่เนี่ยพวกนี้เล่นได้หมดเลยนั่นเองเนาะอย่างที่บอกไปนะครับอ่ะเจ้าโกคูนี่ก็อีโวง่ายไม่ยากมากแถมได้ดีโออีกนะครับโอเคช่างมันไปก่อนเนาะ ดีโอนะครับดีโอเหมาะกับมือใหม่เหมือนกันเนาะเอาไปอีเอ่อหลังจากก่อนที่มันจะอีโวเนี่ยเล่นได้นะครับพอไม่พอมันอีโวก็เล่นได้ขึ้นไปอีกนั่นเองเนาะก็คือดีขึ้นไปอีกนั่นเองแต่จริงๆแล้วมันคือ tier God นะครับเออ God of Destruction ด้วยนะเออทำลายล้างนะฮะแม่ map ปลิวไปหลายวันเลยนั่นเองโอเคอันนี้แซวเล่นเฉยๆนะครับไม่มีอะไร มาดูกันที่นารูโตะกันบ้างนะครับแม่ตัวนี้อ่าอวยเลยนะครับเพราะตัวนี้วิ่งเร็วมากนะครับถามว่าตัววิ่งเร็วเนี่ยดียังไงนะครับมันสามารถไปขัดมอนเพื่อที่จะให้มอนเนี่ยไม่วิ่งมาเจาะหน้าบ้านเราได้นั่นเองถามว่าเอ้ยพี่ครับมอนเจาะหน้าบ้านแล้วมันต่างจากมอนที่ไม่เจาะหน้าบ้านยังไงคือเราสามารถทำให้เกมมันจบเร็วได้มากขึ้นนะครับแปลว่าเราจะสามารถมีเวลาไปฟาร์มของอย่างอื่นได้เร็วมากขึ้นหรือว่าทำเกมนั้นจบได้เร็วมากขึ้นนั่นเองแล้วตัวนี้ในอีเวนต์ล่าสุดมันเป็นธาตุไม้นะครับมันก็จะพอจะ วัดกับบอสได้นิดนึงเนาะเพราะว่ามันต้าน damage จากบอสได้นั่นเองเนาะอ่ะอันนี้ก็พูดกันง่ายๆนะครับตัวนี้วิ่งเร็วนั่นเองเนาะเออช่างมันนะครับเอาสั้นๆง่ายๆเนาะยาวแล้วเดี๋ยวคนงงนะครับโอเคช่างมันไปประมาณนี้เนาะหลังจากที่มันอีโวแล้วมันจะเป็น good ดี พี เอส นะครับหรือว่า good run นั่นเองอ่ะส่วนตัวให้เป็นอ่ะอยู่ tier เดียวกับโอคารุนเลยนะครับเพราะอีโวแล้วเนาะอ่ะอีโวแล้วเป็น legend เหมือนกันเออแต่ว่าโอคารุนนี้น่าจะเป็นตัว epic นะถ้าจะไม่ผิดนะครับส่วนนารูโตะเป็นร่าง rare นั่นเองของยูก็โอคารุนอีโวง่ายกว่านารูโตะจากที่ดูนะครับถ้าเราเทียบกับเวลาที่ต้องหาแล้วนั่นเองเนาะช่างมันอ่ะเดี๋ยวยาวนะครับ ขออนุญาตพูดถึงตัวมือใหม่ก่อนละกันเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันเหมาะกับคนที่พอจะมีตัวแบกแล้วนั่นเองเนาะเอออ่ะสองตัวนี้นะครับซึคุนะกับยูจินะครับแอบเสียดายที่เขาแยกร่างกันเนาะเพราะว่าเอ่อปกติเราจะเห็นเจ้าซึคุนะกับยูจิเนี่ยเป็นตัวเดียวกันแล้วก็ยูจิเนี่ยจะเป็นร่างแรกของซึคุนะนั่นเองเนาะอ่าสองตัวนี้เป็นพูดเอ่อเป็น newbie หมดเลยนะครับอ่า เอ่อจากที่ดูบางตัวก็เอ่ออาจจะ กากกว่าตัว Evo บางตัวอีกนะครับโอเคช่างมันไปเนาะ ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสองตัวนี้ถ้ามีไว้ก็ดีเพราะมันเป็นตัว mythic นั่นแหละเออมันพอจะเล่นได้นะครับมันจะเป็นเอาไปเป็นแท้งเอาไปพอรับตีนให้ได้บ้างนะครับความถึกของมันมันถึกกว่าพวกตัวรับ legend หรือว่า rare อยู่แล้วนั่นเองเนาะอันนี้ไม่ต้องห่วงกันเลยนะครับว่าเอ้ยพี่ครับผมมียูจิมีซุคุนะเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับใน patch ก่อนที่มันจะอัปเดตมานะ ศูนย์จุดห้า เนาะตัวนี้ก็ได้ buff เหมือนกันเอ้ย patch ที่มันอัปเดตมาก่อนที่มันจะเปิดใหม่นั่นแหละตัวนี้ได้ buff มาสองตัวนี้นะครับก็ถือว่ามันเก่งขึ้นมากเลยนะแต่ก็ยังเหมาะกับแค่มือใหม่เท่านั้นเนาะสำหรับคนที่อยู่นานๆแล้วก็หาตัวอื่นน่าจะดีกว่านั่นเอง อ่ะประมาณนี้นะครับมาดูกันที่ตัวที่ยังไม่มี Evo กันบ้างนะครับเอ้ยเราลืมข้ามทันจิโร่ไปเฉยเลยทันจิโร่อันนี้เป็นร่าง Evo นะครับร่างไม่ Evo มันจะอยู่ประมาณมือใหม่นั่นเองอาจจะเทียบเป็น Evo แล้วเนี่ยณปัจจุบันนะครับที่มันยังไม่มีพื้นที่ให้ซันเล่นมากนักนะครับหรือว่าถ้าซันที่แบบจำเป็นต้องมีนะเออมันก็เลยอยู่ good ดี พี เอส เท่านั้นนะครับในอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกไปมันจะมีพวก Moon กับเอ่อ Dark มานะครับคือ Shadow นั่นเองตัวนี้ก็จะเป็น ดี พี เอส Meta ดี พี เอส เหมือนกับเอ่อฟูบุกิไอ้ทัตสึมุกิในปัจจุบันแล้วนี่เองเนาะเออแล้วก็อ่าตัว mythic บางตัวที่ยังไม่มี Evo เนี่ยนะครับในอนาคตอาจจะมี Evo ก็ได้นะครับวงเล็บไว้ว่าอาจจะเท่านั้นเนาะโอเคประมาณนี้ มาอ่ะไหนๆก็พูดถึงทัตสึมุกิแล้วมาดูกันที่ทัตสึมุกิเลยนั่นเองเนาะทัตสึมุกิเนี่ยส่วนตัวให้ meta ดี พี เอส นะครับณปัจจุบันคนใช้เยอะมากนะครับแล้วก็ตัวมันก็เก่งในระดับหนึ่งเนาะแต่ถ้านับโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นแค่กูด ดี พี เอส เท่านั้นนะครับถ้ามันไม่ชนะธาตุนะวงเล็บไว้ข้อดีคือมันปล่อยได้หลายตัวนะครับแล้วก็ทำ damage ในระยะไกลในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็วงกว้างด้วยนั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของ meta ดี พี เอส นั่นเอง trait ที่เหมาะกับมันนะครับทันจิโร่เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะส่วนตัวอื่นเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า หมดเลยนะครับอย่างที่บอกไปสุคุนะกับยูจิในอนาคตอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับ trait ที่เหมาะกับมันก็คือสองพันท้ายนี่เนาะเออไอ้ Capitalist มีตัวน้อยมากที่จะเหมาะนะครับอ่ะก็จะเป็นพวก sup กับ เอ่อตัวบางตัวเท่านั้นเนาะเออเรียกว่า trait สุดท้ายแล้วสองอันล่างมันก็ดีสุดนะเอออย่างที่บอกไปนะครับถ้าเรายอมรับความจริงไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับความจริงจริงมาดูกันที่เจ้าตัวนี้นะครับแม่ลืมชื่อไปแล้วลืมจริงๆนะครับตัวนี้จากทันเอ่อ Demon Slayer ตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะครับอ่าเรียกว่าเป็น Good ดี พี เอส หรือว่า Meta ดี พี เอส ระดับเอ่อ top ล่างเออเรียกว่า top ล่างแล้วกันสมมติมี Meta ดี พี เอส สิบตัวตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณที่สิบอะไรประมาณนั้นนะเนาะเออตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ อ่ะระยะไกล skill ดีนะครับเออบอกเลยว่าเป็นตัวอะไรที่พอใช้ได้มากนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ชนะธาตุอะไรเลยนะครับเอ๊ะหรือว่าจะชนะธาตุ Sun ก็ไม่รู้นะครับอันนี้ Dark หรือ Moon จำไม่ได้แล้วขออภัยด้วยนะครับเออแต่จากที่เล่นมานะครับมัน good ดี พี เอส ไม่ก็ meta ดี พี เอส เลยนั่นเองอ่ะอันนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราเทียบกันจริงมันก็อยู่กู๊ดเนาะก็ top ล่างๆของ ดี พี เอส เอาเป็นตัวท้ายแล้วกันนะโอเคประมาณนี้นะครับราคาก็แอบสูงนิดนึงไม่มี อี โว ด้วยนะครับสองตัวนี้ยังไม่มี อี โว เนาะอันนี้ขอพูดถึงตัวที่ไม่มี อี โว อย่างที่บอกไปมาดูกันที่เจ้าเบรุบ้างนะครับณปัจจุบันตอนนี้เป็น good tank นะครับอ่ะเราสามารถเอามันไปแทงได้นะเหมือนกับเอ่อคล้ายๆกับแชงคูดนะครับแต่ขอพูดถึงมดก่อนอ่าสองตัวละครอ่าหลายๆตัวละครที่มันเป็นระดับ mythic อ่ะอย่างลุยเออเราจำชื่อได้แล้วลุยกับทัสึมากินะครับอ่าเบรุอ่าแชงคูดนะครับเออแชงคูดหรอวะเออถูกแล้วนะครับแชงนะเออแชงแชงเออแชงคูดถูกแล้วมั้งเออแม่ลืมชื่อตัวละครอีกแล้วเอ่อยูตรงยูตะนะครับในอนาคตอาจจะมี อี โว ก็ได้รอดูกันต่อไปนะครับโกจิต้าก็เช่นเดียวกันเนาะแต่ของ อี โว น่าจะทำยากนะครับโอเคข้ามไปก่อนนะสำหรับเรื่องตัวละครที่มัน อี โว ได้ อี โว ไม่ได้เนี่ยเออเดี๋ยวจะหาว่ารู้หรือว่า spoil นะครับอ่ะก็เบรุเนี่ยเอ่อตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันเป็นตัวที่มันสามารถ อี โว ได้แต่จริงๆแล้วมันโดนลิขสิทธิ์นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนโมเดลนั่นเองเนาะเออเขาจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปเลยไม่โดนปิด map เหมือน ดี โอ เนาะอันนี้กรณีที่บอกเนาะอ่ะไหนๆก็พูดถึงแชงคูดอ่ะแชงคูดต่อเลยนะครับแชงคูดตัวนี้คล้ายๆกับมดเลยนะครับแต่ว่าดีกว่านั่นเองเนาะตัวนี้ good tank นะครับพอจะเอาไปเป็นตัว damage ได้ด้วยนะครับอย่างเหมือนกับเจ้าโบลี่เลยนี่เนาะอ่ะก็ก่อนที่จะพูดถึงโบลี่มาที่คาตาคุริก่อนนะครับคาตาคุริเนี่ยส่วนตัวนะครับส่วนตัวเลยนะให้เป็น meta tank นั่นเองตัวนี้ยืนถึกมากนะครับแต่ก็ถ้าเจอแพ้ธาตุหน่อยก็ตายอยู่ดีนะครับเออแต่จากที่ดูก็คือวัดกับตัวอื่นได้ดีกว่านั่นเองนะเออนี่เลยประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะไม่ชอบขออภัยนะโอเค มาดูกันต่อนะครับหลังจากนี้จะเป็นตัวที่เริ่มจะ อี โอ ยากในระดับหนึ่งนะแล้วก็เก่งด้วยอ่ะมาดูกันที่โบลี่ก่อนละกันนะครับโบลี่เนี่ยก่อนที่มันจะไม่ buff เนี่ยมันเป็นไอ้ก่อนที่มันจะโดน nerf เนี่ยมันเป็น meta overall เลยนะครับเป็น damage ก็ได้เป็นแท้งก็ดีเป็น sup ก็ได้นะครับ sup damage เนาะเออ sup damage tank นะครับหรือว่าเอาไป run ก็ได้เนาะแต่หลังจากโดน nerf มาส่วนตัวให้อยู่ประมาณ good tank นะครับแต่พอเล่นไปเล่นมาก็เออ meta tank อยู่นะครับก็ยังดีอยู่นะครับอาอาจจะย่อด้อยกว่าในส่วนของเซเบอร์แต่ก็ยังดีกว่าหลายตัวอยู่ดีนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะอีกริดกันบ้างนะครับอีกริดเนี่ยตัวรับในตู้เนาะอ่าแล้วอ่ามันเป็น meta tank นั่นเองอ่ะนี่เลยนะครับก็ส่วนตัวให้ดีกว่าโบลี่แล้วกันนะครับอันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่เราจะคิดเลยนะครับส่วนตัวให้อีกริดดีกว่าโบลี่เพราะมันเป็นตัว secret นั่นเองในอนาคตอาจจะมี อี โว ก็ได้นะครับวงเล็บไว้ว่าในอนาคตนะเออก็ไม่รู้อันใกล้อันไกลนะครับช่างมันไป อ่ะมาดูต่อกันที่ตัวอิทาจิกันบ้างนะครับแม่ตัวใหม่เลยตัวนี้ meta overall เลยนะครับแต่ถ้าวัดจริงๆแล้วส่วนตัวให้เป็น meta ดี พี เอส ซะมากกว่านะครับ ตัวนี้ damage ดีนะครับ มันจะคล้ายกับ S เลยเนาะก็คือเป็น S ล่างที่เราขี้เกียจไป AFK แถมมี Evo ด้วยนะครับเอ่อเรียกได้ว่า Mystic นะปัจจุบันเนี่ยถ้าตัวไหน Evo ได้เก่งหมดเลยนะครับเออมันจะกลายเป็น meta ทั้งหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเอาอิทาจิไว้เป็น meta overall แล้วกัน แต่ถ้าใครไม่มี trait นะครับ ถ้าเราไม่มี trait ลุงให้มันเนี่ยมันเป็นแค่ meta ดี พี เอส นั่นเองเนาะเออถ้าวัดกับเรื่องของตัวอื่นนะวงเล็บไว้นะครับเออถ้าไม่มีพันลุงให้มันมันก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเอง อ่ะมาดูกันที่กันเจ้า S กันบ้างนะครับ S นี่เป็น meta overall เลยนะครับต่อให้มันไปเล่นแพ้ธาตุมันก็จะพอใช้ได้เนาะเพราะว่า skill ไกลระยะดีไม่ต้องมี Evo นะครับมันก็เก่งได้เนาะเออมันเป็น meta run ก็ได้นะครับตัวนี้อ่ะวิ่งเร็วด้วยนะครับเออตัวนี้วิ่งเร็วค่ะหลาย ๆ ตัวเลยนะสำหรับตัว damage ระยะไกลนะ อันนี้จากที่ดูนะครับเออแต่ส่วนตัวให้เป็น meta overall แล้วกัน อ่าอ่าต่อมามาที่เซเบอร์กันบ้างนะครับเซเบอร์ร่าง Evo เนาะร่างที่ไม่ Evo นี่คือไม่น่าใช้เลยนะครับแต่พอ Evo แล้วเนี่ย meta เอ่อ run เลยนะครับให้ meta run แล้วกัน จริงๆมันจะเป็นอยู่ที่ meta tank กับ meta run เนาะงั้นก็เราสามารถให้มันเป็น meta overall ได้นั่นเองเนาะเอออันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับเซเบอร์เนี่ย skill แรงด้วยนะครับแล้วก็ใน patch หน้ามันจะเป็นเอ่อ meta ธาตุ Sun นั่นเองเนาะเพราะว่าอันนี้มั่นใจในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าชาโดเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับไม่ธาตุ Dark กับ Moon นั่นแหละคงไม่ฉีกฉีกมาเป็น Sun หรือไฟหรืออย่างอื่นเนาะเออขออนุญาตเดาไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนตัวอวยด้วย เพราะมันเก่งนะครับเออหลังจากปรับ patch ที่เปิดเกมกลับมานะครับก็เก่งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะเออเดี๋ยวนะ ศูนย์จุดห้า มันปรับราคามาด้วยนะครับแต่ก็ยังเก่งอยู่ดีนั่นเองประมาณนี้นะครับเรียกว่าเป็นการปรับ balance ซะมากกว่าเนาะ ต่อมานะครับมาพูดถึงโกไอเจ้าโกจิต้านะครับเออไปกด <laughs> กดส่งจินูซะแล้วโกจิต้าตัวนี้นะครับตัวรับในด่านเนาะก็เรียกได้ว่าเป็น meta overall เช่นเดียวกัน และในอนาคตอย่างที่บอกไปนะครับ Sun ก็กำลังจะ meta เนาะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วโกจิต้ากับเซเบอร์นี่คือโคตรเก่งในอนาคตแน่นอนเนาะตอนนี้ควรหาไว้นี่นะครับ must have เลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับโกจิต้าได้จาก Ranger Stage ของนาเมกนั่นเอง มาดูกันที่โกโจกันบ้างนะครับโกโจโกโจ เริ่มหลงกันแล้วนะครับโกโจเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็น meta overall แต่ตอนนี้เป็น meta ดี พี แล้วนั่นเองเพราะว่าโดน nerf มานะครับจริงๆแล้วเห็นเขาบอกไม่ได้โดน nerf เนาะแต่ว่ามันโดนปรับสมดุลมานั่นเองแต่ข้อดีคือหลังจาก Evo แล้วมันเก่งมาก แต่ถ้าวัดเรื่องของของ Evo เนี่ยอิทจิน่าจะน่า Evo มากกว่าณปัจจุบันนะแล้วก็รอในอนาคตว่าเขาจะปรับอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับซงจินอูกันบ้างนะครับซงจินอูส่วนตัวให้เป็น meta ดี พี เอส เลยนะครับจากที่ดู meta น่าจะเป็นตัว ดี พี เอส ที่เยอะที่สุดในเกมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเอ่อ part ศูนย์จุดหนึ่งหรือ duplicate เนี่ยมันคือตีเร็วมากนะครับระยะกลางๆนะไม่ไกลมากแต่ก็ยังเล่นได้นี่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะอย่างที่บอกไป ยูตะนะครับยูตะเนี่ยถ้าใครมี ศูนย์จุดหนึ่ง คือ meta overall แต่ถ้าไม่มีมันพอเล่นได้เท่านั้นนะครับอ่าถ้าไม่มีพัดลุงให้มันเนี่ยคือ good ดี พี เอส เท่านั้นเนาะแต่ถ้าเล่นจริงๆแล้วก็พอจะเป็น meta ดี พี เอส ได้นะครับถ้าไม่มีพัดลุงนะแต่ถ้ามี ศูนย์จุดหนึ่ง ให้มันเนี่ยคือ meta overall เลยนี่อันนี้พูดแล้วนะครับบอกไว้ก่อนเนาะประมาณนี้ อ่ะมาดาระนะครับมาดาระไม่ได้ส่วนตัวแต่โคตรเก่งนะตัวนี้นะก็คล้ายๆกับเจ้าโคจิต้าเลยนะครับอ่ะนี่มาดาระตัวนี้ไม่มี trait ให้มันก็จริงแต่มันปล่อยได้สองตัวนะครับโคจิต้าน่าจะตัวเดียวนะเออสำหรับมาดาระเนี่ยระยะไกล Full เอ วี ด้วยนะครับแล้วก็ damage ดีนะเออก็ถ้าใครอยากได้ก็แนะนำให้ไม่ duplicate ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะในปัจจุบันยังไม่มี อีโวก็จริงนะครับแต่อนาคตอาจจะ อีโวได้ก็ได้อ่ะสามตัวนี้เนาะเออสี่ตัวเลยนี่มาเออสี่ตัวนี้เลยนะครับที่ยังไม่ อีโวเนาะแต่ตอนนี้ขอยกอ่าพวกซันให้มันเป็น meta ไปก่อนเพราะว่าในอนาคตต้องใช้นะครับ และสองตัวสุดท้ายนะครับมันตัวเดียวแหละแต่ว่ามันมีร่างที่ไม่ อีโวด้วยนะครับจากที่ลองใช้งานมานะครับไม่ อีโว แล้วไม่มี trait รุ้งให้มันเนี่ยมันพอเล่นได้นะครับเป็น good ดี พี เอส นั่นเองเนาะแต่ก็อาจจะกากกว่าในการที่เราไปหาพันลุงให้มันแต่ถ้าใครมีพันลุงสองพันท้ายนะครับตัวนี้จะเป็น meta ดี พี เอส เลยนั่นเองเนาะแล้วก็เป็น support ได้ด้วยนะครับถ้าเรา อี โว นั่นเองเพราะฉะนั้นก็เราอย่าไปพูดถึงตัว อี โว ก่อนแล้วกันเนาะเอาเป็นเป็น good ดี พี เอส ก่อนแล้วกันหลังจากที่ อี โว แล้วนะครับบอกเลยว่ากระต่ายนี่โคตรจะเก่งนะครับแต่ถ้าใครมี trait รุ้งให้มันอีกมันก็จะเป็น meta overall นั่นเองเนาะเป็น support ยังได้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่มันใช้ skill เนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ stun มอนนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าใครมี ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วนะครับ meta overall ได้แน่นอนเนาะแต่สำหรับส่วนตัวเลยนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวก็จะตอนนี้เนี่ยยังไม่น่าหาเท่าพวกซันนั่นเองประมาณนี้แล้วกันนะครับขออนุญาตจัดประมาณนี้เนาะเพราะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแหละ ถ้าใครไม่ถูกใจขออภัยด้วยนะครับแล้วก็บางตัวยังไม่ได้ลองใช้งานแบบจริงจังแบบซีเรียสจริงๆนะเพราะว่าเอ่อขี้เกียจไปปั้นเวลร้อยนะครับถ้าใครอยากรู้ความสามารถของแต่ละตัวจริงๆคือเราต้องปั้นเวลร้อยนะเออเอาตรงๆเลยนะครับแต่ถ้าใครมีเวลร้อยทุกตัวแล้วฝากส่งไอดีมาทีอยากไปลองดูนั่นเองนะว่าตัวไหนเก่งแบบไหนนั่นเองอันนี้คือทดสอบจากเลเวลห้าสิบแทบจะทุกตัวเลยมีพวกมาดาระกับแครอทแล้วก็โกจิต้าเท่านั้นนะครับที่เวลร้อยเนาะเอสอีกตัวหนึ่งนั่นเองในในระดับเวลร้อยเนี่ยมันเรียกว่าโดดจากห้าสิบไปเยอะเลยนะครับถ้าทำเวลร้อยทุกตัวนั้นจะเก่งหมดแต่ส่วนตัวก็ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะก็จากที่ดูก็คือ stat มันจะคูณไปเฉยๆนั่นนี่แหละประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้า tier list นะครับถ้าไม่ถูกใจใครขออภัยเนาะบางตัวก็ในอนาคตอาจจะตกก็ได้อาจจะขึ้นไปก็ได้อย่างทันจิโร่อย่างที่บอกไปเนาะถ้า Shadow มาเป็นในส่วนของ Dark กับเอ่อ Moon นะครับเออถ้า Dark กับ Moon เนี่ยบอกเลยว่าไอซันเนี่ยน่าหาแน่นอนนะณปัจจุบันตอนนี้ซันมันยังเฉยๆอยู่เพราะว่าพื้นที่ให้เล่นมันยังไม่ค่อยมีนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ tier list เนาะอ่าอย่างที่บอกไปเป็นความคิดส่วนตัวนะครับถ้าอันไหนหรือว่าข้อมูลไหนผิดไปเนี่ยขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าปัจจุบันเกมยังไม่นิ่งนะครับโดนปรับเรื่อยอยู่เนาะใน patch หน้าเอ่อ tier list นี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีบางตัวโดน nerf เนาะเพราะมันเก่งเกินไปนะครับสำหรับวันนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับก็มีเพียงไม่กี่ตัวแต่ก็ใช้เวลาหลายนาทีนั่นเองเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันจะต้องพูดเยอะระดับหนึ่งเนาะขออภัยด้วยถ้ารำคาญกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ